พ่อแม่เพิ่นตายปะ แล้วก็พ่อแม่เพิ่นตายปะแล้วก็อาศัยนำแม่เฒ่า
แม่เฒ่าก็ตายปะ
แม่เฒ่าแล้วก็มีอยู่สองไอ้น้องทุกคนสองไอ้น้องเป็นผู้ชาย
แม่น
แล้วก็พ่อแม่เพิ่นตายปะตายปะแล้วก็อาศัยนำแม่เฒ่า ส่วนแม่เฒ่าแล้วก็เป็นคนแก่แล้วเนาะคนแก่แล้วก็ อายุก็หลายแล้วเขาเจ้าก็เสียไปสี่ห้าปีหลังแล้วเนาะแล้วก็เดี๋ยวนี้ก็อาศัยอยู่คนเดียว เวลาใครเจ็บมากก็สิลำบากหน่อยหนึง
แม่นแม่น
เขาสิขอเพิ่นหลายก็แบบว่าเกรงใจเพิ่นแด่ว่าอาศัยนำเพิ่น
อืม แม่นแม่น
ว่าเครื่องของอิหยังก็บ่มีหลายส่วนหลายสิเป็นเด็กเป็นเล็ก อายุสามจุน้องนี่ก็เมื่อยได้เพราะว่ารู้สึกท้อสินะรู้สึกท้อกับชีวิตคันเฮ็ดเวียกซุมื้อนี่ก็บ่ไหวแท้ๆแหละ
อืม
สุขสำบายดีพ่อแม่พี่น้อง มาอยู่กับครูคิวอีกพี่น้องเอ้ยเช่นเก่าเช่นเดิมแต่ว่ามื้อนี้มาในแนวที่ว่าธีมดำๆมืดๆ dark ๆได้หน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะคือหมดมื้อเลยบ่มีโอกาสทักทายสบายดีบ่มีโอกาสที่จะได้เฮ็ดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งหั้นนะพี่น้องก็เลยถือโอกาสนี้ตอนแลงๆเนาะพี่น้องเนาะเสียงปากก็บ่ค่อยโอเคปานใดเพราะว่ารู้สึกเจ็บๆคอพี่น้องมื้อนี้ตากแดดหมดมื้อเลยพี่น้อง <laughs> เฉพาะมื้อนี้นะพี่น้องอันคือได้แปลงเรือนไกลให้อีแม่เนาะตอนแลงๆก็บ่ได้เฮ็ดหยังพี่น้องเนาะท่องอินเทอร์เน็ตพี่น้องเนาะท่องอินเทอร์เน็ตอ่าก็เลยอยากมาโอ้ลมอยากมาทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องนี่ละอ่าฮะณที่ถ่ายคลิปก็คือโอ้พี่น้องสองทุ่มอะไรพี่น้องเนาะสองสองทุ่มครึ่งอ่าหลังจากที่ลิ้นปีใหม่แล้วพี่น้องเนาะช่วงที่อยู่ในปีใหม่ สองสาม มื้อคือครูคิวบ่ได้ออกไปไสอยู่แล้วนะอันดังที่พ่อแม่พี่น้องฮู้นี่แหละปีใหม่ลาวปีใหม่ไทยอ่าก็จะแต่ละบ้านแต่ละเมืองเนาะแต่ละบ่อนก็จะอ่าเฮ็ดกิจกรรมคล้ายๆกันนี่แหละพี่น้องอยู่หออยู่เรือนไปอ่าซุมบัดซุมมาดบรรดาพ่อแม่พี่น้องอ่าฮดส่งคนผู้เฒ่าผู้แก่หั้นนะพี่น้องไว้ใส่ให้พรซึ่งกันและกันมันเป็นกิจกรรมของอันอ่าในปีใหม่ลาวนี่นะพี่น้องปีใหม่ไทยเนาะก็คือบ่ได้ออกไปไสสิบ สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบฮอดมื้อนี้พี่น้องสีมือครูคิวก็ยังบ่ได้ออกไปไสเทื่อเพราะว่าหลังจากที่แล้วปีใหม่มาก็ครูคิวก็ได้มาเฮ็ดข้อไก่ให้อีแม่แต่ว่ายังบ่ทันเสร็จสิ้นเทื่อหั้นนะเวลาที่จะออกไปเฮ็ดคลิปก็บ่ค่อยมีก็เลยอืมถือโอกาสเฮ็ดคลิปแบบนี้ให้บรรดาพ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเนาะทักทายสบายดีกันพี่น้องสำหรับหลายๆเคสที่ยังค้างคาอยู่คือครูคิวก็กำลังกำลังเคลียร์ไปเทื่อละเคสเทื่อละเคสคือน้องคำพาก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะเป็นเคส อ่า เคสหนึ่งที่มันใหญ่แล้วก็ที่พ่อแม่พี่น้องตั้งตารอคอยอยู่ว่าเคสของไอคอน อ่า พ่อพิการลูกสองคนนี่มันจะเฮ็ดจั่งใดต่อแบบ อ่า ครูคิวกะเกียมสร้างหอสร้างเรือนนี่ไปฮอดไสแล้วนะพี่น้อง อยากสิมาแจ้งให้พ่อแม่พี่น้องฟังคือแนวนี้เนาะ คือ อ่า บ้านไอคอนกับบ้านครูคิวนี่มันมันอยู่ไกลกัน อ่า ครูคิวได้กะเกียมมาแล้วเนาะ ช่วงสงกรานต์ครูคิวกะเกียมคือครูคิวรวบรวม อ่า ทุนปัจจัยเนาะ ทุนทรัพย์จากพ่อแม่พี่น้องนี่พี่น้อง แล้วก็ครูคิวได้ประสานงานกับ อืม อาจารย์เขาเจ้าเนาะที่อยู่ใกล้ๆโรงเรียนอะนะ เพราะว่าจะให้เพิ่นเป็นคนควบคุมเพิ่นเฮ็ดให้พี่น้อง ก็ได้สั่งสั่ง อ่า อิฐบล็อก สั่งเสาไปแล้ว ยังแต่ทรายกับแร่พี่น้องเนาะ คือในช่วงนี้หั้นนะยัง แล้วครูคิวก็ยังบ่สามารถเดินทางไปไปมาหาสู่ อ่า บ่อนที่จะเฮ็ดเรือนหั้นเทื่อ เพราะว่า อ่า ตั้งแต่สงกรานต์มาก็ฝนตกคุมื้อคุมื้อเลยพี่น้อง ฝนตกคือมันจะตกอยู่ตอนแลงๆ แล้วก็ตอนตอนดึก ปัจจุบันนี้ก็เริ่มมาแล้ว เริ่มฝนย้อยๆๆมาแล้ว แล้วมันจะตกยาวพี่น้องเนาะ ตกโดนไป หมายความว่าไปฮอดเช้าพู้นแหละบางมื้อนะ แล้วเนื่องจากว่าเส้นทางการไปมาอยู่บ้านเรามันมันบ่ได้เป็นเส้นทางคอนกรีตพี่น้องเนาะ มันเป็นเส้นทางดินหั้นนะ ไปไสมาไสก็ลำบากเนาะ ก็ช่วงนี้คือยังบ่ทันได้ไปเทื่อ แต่ว่าเรื่องการประสานงานการกะเกียมคือกำลังกำลังเป็นไปอยู่พี่น้อง กำลังเป็นไปอยู่พี่น้อง แล้ว อ่า ครูคิวญ้อนบ่ได้ออกไปไสนี่แหละพี่น้อง ครูคิวก็เลยท่องอินเทอร์เน็ตก็เลยเห็นอันนั้นอันนี้ไปก็เลย อืม เพิ่นเดือดร้อน เห็นหลายๆช่องทางแบบอยู่ทาง Facebook อยู่ทาง YouTube เพิ่นเดือดร้อนก็ก็เลยคิดคิดอยากจะช่วยเหลืออยากจะแบ่งปันนี่นะพี่น้อง คืออยากจะเป็นสะพานบุญในส่วนนี้อีกนะพี่น้องเนาะ อ่า สำหรับคลิปนี้ก็คือครูคิวได้เบิ่ง YouTube ไปก็เลยไปเห็นน้องชายสองคน เป็นน้องชายแหละ อ่า ช่องเพิ่นสร้างขึ้นมาใหม่เนาะ เป็น เอ่อ ชื่อช่องว่าจั่งใดพี่น้อง ชื่อช่องว่าอาคา อาคาซาโยพี่น้องเนาะ อาคาซาโย น้องทั้งสองคนอยู่แขวงหลวงน้ำทาอยู่เมืองสิงห์นี่แหละ อ่า น้องเฮ็ดคลิปแบบ แบบธรรมดาไปแหละ ทั่วๆไป แล้วก็มีคลิปหนึ่งที่น้องได้ไปรีวิวเรือนของ อ่า น้องคนหนึ่ง ถ้าจื่อบ่ผิดน้องคนนั้นจะจะมีชื่อว่าอาซานี่แหละพี่น้องเนาะ น้องอาซาเป็นชนเผ่าอาคา อยู่บ้านแห่งหนึ่งในตัวเมืองสิงห์แขวงหลวงน้ำทา ครูคิวได้เบิ่งไปแล้วครูคิวได้รู้ถึงชีวิตรู้ถึงการเป็นอยู่ของน้องอาซาคนนี้ที่ที่น้อง อ่า ที่น้องเจ้าของ YouTube เพิ่นใส่ชื่อให้ว่า อ่า น้องน้องกำพร้านะพี่น้องเนาะ เพราะว่าน้องน้องอาซาบ่มีพ่อบ่มีแม่ คือพ่อแม่หั้นเสียหมดปะแล้วพี่น้อง มาตั้งแต่โดนแล้วแหละ คือไปอยู่นำอาศัยอยู่นำแม่เฒ่า แม่เฒ่าก็ได้เสียเสียไปแล้วสี่ห้าปีก่อน หมายความว่าน้องอาซาดำรงชีวิตเพียงคนเดียว เนาะพี่น้องเนาะ อายุประมาณ สิบสี่ สิบห้า ปีนี่แหละ อยู่เรือนเพียงคนเดียวลำพังเลย ก็คือบ่ได้เข้าโรงเรียน แบบที่ว่าจั่งใดวะพี่น้อง พี่น้องลองลองคิดเบิ่งว่าเด็กน้อย สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ปีนี่เนาะ คือกำลังสิก้าวเป็นวัยรุ่น ก็ยังเป็นเด็กน้อยอยู่หั้นนะพี่น้อง อ่า แล้วอยู่คนเดียวบ่มีคนดูแลนะพี่น้อง คือมันจะลำบากส่ำใดหั้นนะ ครูคิวได้เบิ่งครูคิวจนว่า เกือบกลั้นน้ำตาไว้บ่อยู่พี่น้องเนาะ ครูคิวก็เลยติดต่อน้องทั้งสองคนไป น้องผู้ที่เฮ็ด YouTube นี่แหละพี่น้อง น้องมีชื่อว่าอาต้ากับแพลแซ่เนาะพี่น้องเนาะ อ่า ก็ได้ติดต่อไปแล้วก็ได้ฝาก ฝากอ่าปัจจัยส่วนหนึ่งของ เอฟ ซี ครูคิวของพ่อฮักของครูคิวที่ได้ฝากไว้ก็คือเป็นเงินจำนวนหนึ่งล้านกีบเนาะของอ่าพ่อลุงสกุลเนาะ ครูคิวก็ต้องขอขอบอกขอบใจพ่อลุงสกุลอ่าที่ได้ฝากไว้ในส่วนนี้ ครูคิวก็ได้โอนไปช่วยให้กับน้อง ครูคิวก็เลยได้อืมขออนุญาตน้องทั้งสองคนเนาะ น้องแพลวแซ่กับน้องอาต้าว่าอยากจะเอาวิดีโอของน้องทั้งสองคนมาเผยแพร่อยู่ในช่องของครูคิวเพื่อว่ามีจำเอ่อเพื่อว่าอาจจะมีเนาะผู้ใหญ่ใจบุญที่เพิ่นอยากสนับสนุนที่เพิ่นอยากช่วยเหลือแบ่งเบาภาระน้องในส่วนนี้เนาะ หรือว่าจะเป็นการอ่าสุกอยู่อุดหนุนจั่งใดเนาะในการดำรงชีวิตในการทำการเรียนของน้องก็เพราะว่าช่องของครูคิวเป็นช่องที่ว่ามีอ่า เอฟ ซี ค่อนข้างหลายอยู่หั้นนะ ก็เลยขออนุญาตน้องเพื่อว่าจะมีช่องทางในการช่วยน้องอาสาได้นะพี่น้องเนาะ ก็ครูคิวก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเข้าไปติดตามน้องทั้งสองคนเนาะอ่าชื่อ YouTube ของน้องก็คืออาคาซาโยพี่น้อง ถ้ามีเวลาเวลาครูคิวได้ขึ้นไปทางข้างนอกทาก็จะพาพ่อแม่พี่น้องไปเยี่ยมยามน้องทั้งสองคนนี่แหละ เอาเป็นว่าคลิปจะเป็นอย่างไรพาพ่อแม่พี่น้องไปชมพร้อมๆกันเลยพี่น้องเนาะ
ดีทุกคนที่
กำลังติดตามรับชมยินดีต้อนรับเข้าสู่
ช่องอาคาซาโยมื้อนี้เฮาสิพาทุกคนเนาะไปเบิ่งอีกด้านหนึ่งของหมู่บ้านที่ยังมีบุคคลที่ยังคัดเขินหรือว่ายังคัดแคลนวัตถุสิ่งของและ
เขา
บุคคลทุกอย่างสินะที่บ่มีพ่อบ่มีแม่
เป็นกำพ้อย
แม่นกำพร้ากำพร้อยพ่อแม่ตายปะแล้วก็มีหลายหลังคาเฮือนทุกคนแต่เฮาสิยกตัวอย่างมาหนึ่งหลังคาเฮือนเนาะมื้อนี้เฮาสิไปเบิ่งว่าการใช้ชีวิตการเป็นอยู่ของเพิ่นสิเป็นแนวใดส่วนหลายสิพึ่งพาอาศัยนำพี่น้องหรือว่าไปช่วยเวียกแล้วก็เพิ่นสิแบ่งข้าวแบ่งน้ำแบ่งแบ่งข้าวปลาอาหารให้กินนะแล้วเฮาสิพาไปเบิ่งว่าการใช้ชีวิตของเพิ่นและการเป็นอยู่ของเพิ่นสิเป็นแนวใดไปนำกันเลยติดตามกันไปยาวๆเด้อ
โอเค
โอเค ทุกคนเฮาสิไปเบิ่งนำกันเลย ตามกลมาเลยตามกล
อืม
โอเคทุกคนตอนนี้เราก็มาฮอดแล้วเนาะนี่จะเป็นเพื่อนของพระเจ้า โอเคเมื่อกี้มันแม่นมีเสียงรบกวนหลายเนาะทุกคนเนาะเขาสิไปเบิ่งนำกันเลยนี่
รบกวนหลาย
พวกบะหมี่ ขออนุญาตข้าเจ้าแล้วเนาะ
โอ้ อันใส่กันอันใส่อยู่คอนเพิ่นเป็นจังไดกันเฮาสิไปเบิ่นนำกาเนาะ
แม่
แน่ทุกคนโอ้
ฝาเฮือนจะเป็นกระแตก
แม่
อาศัยอยู่คนเดียวเลยตะกี้จะมีอยู่ประมาณ
อืม
ห้าคนที่บอกห้าคนแล้วก็พ่อแม่เพิ่นตายปะแล้วก็พ่อแม่เพิ่นตายปะแล้วก็อาศัยนำแม่เฒ่า
แม่เฒ่าก็ตายปั๊บ
แม่เฒ่าแล้วก็มีอยู่สองไอ้น้องทุกคนสองไอ้น้องเป็นผู้ชาย
แม่น
แล้วก็ พ่อแม่เพิ่นตายปะตายปะแล้วก็อาศัยนำแม่เฒ่าส่วนแม่เฒ่าแล้วก็เป็น คนแก่แล้วเนาะคนแก่แล้วก็ อายุก็หลายแล้วเขาเจ้าก็เสียไปสี่ห้าปีหลังแล้วเนาะแล้วก็เดี๋ยวนี้ก็อาศัยอยู่คนเดียวเพราะว่าน้องชายเพิ่นเพิ่นรับไปเลี้ยงหรือว่ารับไปอุปถัมภ์นั่นเอง
แม่นแม่น
นี่
เรือนแต่คนเดียว
เพิ่น เพิ่นอาศัยอยู่คนเดียวคน
เรือนแต่ลูกก๊อกเนาะ
เหลือแต่ลูกกกกับแม่น
แม่นแม่น
อาศัยอยู่คนเดียว
นี่
นี่
ตั้งคันคน มันจะเป็นแบบนี้เนาะ กระแตบกระแตบ นี่ โอ
เครื่องขอ้งก็จะบ่มีหลายทุกคนเพราะว่า
อืมเสื้อผ้านก็บ่มีนะ
อาศัย อาศัยอยู่คนเดียวแด่
แม่นแม่น
ส่วนหลายสิพึ่งพาอาศัยนำคนอื่นทุกคน
แม่นแม่น
อาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยหนึงเนาะเพราะว่าทางข้านอยู่คันดังเนาะจะเป็นฮ้านกับข้าวฟืนทุกคนเพิ่นกำลังกิน
ข้าวฟืน แม่นโอ้
เพิ่นกำลังขายอยู่นี่ บ่อนแตงกินนี่
นี่
ง่ายๆทุกคนอยู่คนเดียวนี่บ่มีเครื่องของอิหยังหลาย
อืม
ส่วนหลายสิบ่ค่อยอยู่เพราะว่าส่วนหลายก็สิอาศัยนำแต่พี่น้องสินะ
แม่นแม่น
คือจังได้เว้าไปนั่นทุกคนเพราะว่านั่นเป็นโรคกำพร้าเด้นี่เป็นเป็นตัวอย่างซื่อเลยเพราะว่ายังเพราะว่ายังมีแบบสองสามคนที่
สองสามหลักคันเฮือน
บ่มี แม่นบ่มีพ่อบ่มีแม่แล้วก็
เป็นกำพร้อยจังซี้
เป็นกำพร้อยอาศัยแต่
เพื่อพระอาศัยนำญาติพี่น้องจังซี้
อาศัย แม่น อาศัยอยู่แต่คนเดียวสินะอาศัยอยู่แต่คนเดียวแล้วก็เวลาใครเจ็บมาก็สิลำบากหน่อยหนึง
แม่นแม่น
คันสิขอเพิ่นหลายก็แบบว่าเกรงใจเพิ่นแด่เพราะว่าอาศัยนำเพิ่น
อืม แม่นแม่น
เครื่องของอิหยังก็บ่มีหลายส่วนหลายสิอันนั้น อันนั้น แล้วก็เครื่องของอิหยังก็บ่มีหลายส่วนหลายสิเพิ่นพาอาศัยนำแต่พี่น้อง
แม่นแม่นแม่น
การเฮ็ดเวียนเฮ็ดไร่ยังบ่เคยได้สินะเพราะว่ายังเป็นเด็กน้อยบ่มีครอบครัวแล้วก็อยู่แต่คนเดียวนี่ คันสิไปซุมื้อทุกมื้อก็เป็นเด็ก
อืม
เป็นเด็กเป็นเล็ก อายุสามจุน้องนี่ก็ เมื่อยได้เพราะว่ารู้สึกท้อสินะรู้สึกท้อกับชีวิต คันเฮ็ดเวียกซุมื้อนี่ก็บ่ไหวแท้ๆแหละ
อืม
คันอาศัยอยู่แต่คนเดียวนี่ นี่ กระเบื้องนี่ก็เป็นรูเป็นเป็นรูหมดเลย คันฝนตกมานี่
อืม นี่ประมาณนี้เนาะ
จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวเราไปเบิ่งอ้อมรอบเฮือนกันเลย
อ๋อ ไปไป
คือจังคือจังได้เว้าไปแหละทุกคนเพราะว่า บ่ได้รับการศึกษา บ่มีพ่อบ่มีแม่แล้วก็บ่ได้รับการอบรมเป็นอย่างดีซี้นะบ่มีพ่อบ่มีแม่แล้วก็การศึกษาก็บ่ค่อยมีโอกาสเพราะว่าคัน สิไปเรียนไปร่ำไปเรียนก็สิลำบากซี้นะบ่มีอยู่บ่มีกิน
แม่นแม่น
เพราะว่าถ้าแต่โควตาแต่โควตาของรัฐบาลก็ มันบ่กุ้มกิน สมมุติคันยามเมือนเรือนซี้นะบ่มีค่าสิใช้น้ำมัน มันก็บ่มารับตลอดดอกเพราะว่า บ่แม่นพ่อบ่บ่แม่นพ่อบ่บ่มีแม่บ่แม่นแม่เราเนาะเพิ่นก็ เราก็เราต้องได้เกรงอกเกรงใจก็บ่มีการบ่ได้รับการศึกษาเป็นอย่างดีแล้วก็บ่มีพ่อมีแม่แล้วก็
แม่นแม่น
บ่ได้รับการอบรมเป็นอย่างดีซี้นะ แล้วก็การเป็นอยู่ก็ค่อนข้างที่จะลำบาก
แม่น
ผ้าห่มอิหยังก็
บ่ค่อยมีหลาย
บ่ค่อยมีคันเข้าช่วงฤดูหนาวนี่
มุด อืม
คือสิคือสิหนาวแรงเพราะว่า
อืม
ผ้าห่มอิหยังก็มีแต่ผืนเดียวซี้นะแล้วก็มุ้งอิหยังก็ มีแต่อันเดียว ส่วนหลาย พวกอุปกรณ์หรือว่าอุปกรณ์กันอิหยังนี่
คันคนกินหรือว่าแต่งกินนี่
แม่นอุ
บ่ค่อยมีหลายเนาะ
บ่ค่อยมีหลาย
นี่
ส่วนหลายสิพี่น้องเพิ่นสิสิเอามาให้ซี้นะ การ
อืม
เครื่องของเครื่องนุ่งห่มหรือว่าผ้าห่ม ผ้าห่มเกิบซี้นะเพิ่นก็ พี่น้องเพิ่นก็ซื้อให้แบบว่าเห็นอกเห็นใจเพิ่นไปโซเวียแล้วก็เพิ่นก็ซื้อให้ซี้นะ
แม่นแม่น
ก็จะประมาณนี้แหละทุกคน
อืม
คือจั่งได้เว้าไป
แม่นแม่น
คน คนเราบ่มีโอกาสก็มีหลาย อย่าปล่อยให้โอกาสนั้นสูญสูญเปล่าในเมื่อในยามที่เรามีโอกาสหั้นแหละ
แม่นแม่น
ไปเราสิเราสิพาทุกคนไปเบิ่งอ้อมๆเรือนกันเลยว่าลักษณะของเรือนอาคารที่ น้องหรือว่าอ้ายเราอาศัยอยู่สิเป็นแนวใด นี่จะเป็นอ้อมๆเรือนคนนี้ เอาไม้เอาไม้มาค้ำแบบว่าอาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยนึงเนาะเพราะว่ามีเพิ่นซุมนุมแบบว่ามั่วสุมสินะ
แม่นแม่นนี่นี่
เพิ่น ลมเหลืองหยังบ่ นี่จะเป็นอ้อมๆอาคารเรือนเนาะสิเอาไม้มาค้ำสินะแบบว่าเพิ่นสิใกล้สิงบแล้วบ่ว่า
อืมแม่นแม่น
เพิ่นสิออกค่อนข้างที่จะเก่าทุกคนเพราะว่าสิบประมาณสิบปลายปีสินะ
อืม
นี่อ้อมๆเรือน
การละคันเรือก็ประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ อ๋อ เวลาฝนตกก็อ่าน จันค่อนข้างลำบาก
แต่แต่ว่าอันนี้ยังดีเลยเพราะว่ายังเป็นแบบหลังคากระเบื้อง
อ๋อ แม่นแม่นแม่น
บ่ได้เป็นหลังคาหยังคาสินะ
ตานเฮือนก็ฮอม
อันนี้ยังดี
ฮอมสิบปีอืม
อันนี้ผุพังไปก็ คือว่านั่นแหละน่าจะบ่มีแบบว่ากำลังในการสร้างใหม่ที่เราก็อาศัยอยู่คนเดียวว่า
อืม
การหาเงินหาคำยังบ่บ่ค่อยเป็นเพราะว่าอายุ
อืมแม่น
ยังเท่าจุน้องแบบว่าสิบหก สิบเจ็ดสินะ
อืม
ก็ยังเป็นเด็กกำลังเข้าสู่วัยรุ่น ก็บ่มี ก็สูงคัก
อืม
สูงเบิ่งอีกจักเข้าก่อน
การประมาณนี้แหละทุกคนเอ้ย
เราบ่ค่อยเว้าทุกคนแบบว่าเราขี้อายสินะ
อืม
ขี้อายเป็นเรื่องปกติของคนอยู่เขตชนบทเนาะเพราะว่า เพราะว่าตั้งแต่น้อยคือจังได้เว้าไปแล้วทุกคนแบบว่าเครื่องนุ่งห่มสิหยังก็บ่มีหลายว่าเรื่องกันหนาวสินั้นก็บ่มีหลายของส่วนฤดูหนาวก็ค่อนข้างที่จะยุ่งยากลำบากสินะ ว่าอาศัยอาศัยนำแต่ พี่น้องน้องนี่นะ แล้วก็การเป็นอยู่ก็ค่อนข้างที่จะลำบากเพราะว่าการไปสอบ ด้วยตัวเองยังบ่ค่อยได้นะ
แม่นแม่น
จะเป็นเครื่องของ
นี่เครื่องของ
ก็บ่มีหลาย เราน่าจะบ่ค่อยได้มาเฮือนทุกคนเพราะว่า
อืม อืม
อาศัยนำแต่เฮือนพี่น้องมาแต่ช่วงแลงๆแล้วก็เฮ็ดเวียกแล้วน่าจะมาแต่ยามนั้น
แม่นแม่นนี่การประมาณนี้แหละทุกคน ข้าวสารก็บ่มีแม่นล่ะ
ข้าวสารบ่มี
อ๋อ
เวลาเวลาไป เวลาสิหุงข้าวสินะ น่าจะได้ไปขออยู่นำพี่น้อง
อืม
นี่คลิปนี้คลิปนี้แม่นอยากมีอ้ายคนหนึ่ง เป็นแบบว่าทักมาทาง ไลน์ แบบว่าอยากให้ถ่ายทำวิถีชีวิต ของคนที่ยังขาดแคลนบ่มีโอกาสแล้วก็ จึงได้เริ่ม ที่จะถ่ายคลิปนี้เนาะแบบว่า เฮาก็ สิถ่ายแต่ประมาณนี้เนาะแบบว่า เฮาสิถ่ายหมดก็บ่มีเวลาทุกคน บางเทื่อเพิ่นก็บ่อยู่คันเฮาไปแบบนี้ก็อย่างเพิ่นด่าเพิ่นว่าซี้เนาะ นี่ก็เป็น บ่อนนอน บ่อนนอนผ้าห่มหยังก็ผืนเดียว โอ้มื้อนี้ร้อนคัก เพราะว่า
อืม
ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูร้อนยังพอไคทุกคน
อืม
เพราะว่าเข้าสู่นั่นเดือนเมษาเข้าสู่ฤดูร้อนแล้วนี่ร้อนนี่
นี่เป็นนวลสัง
โอเคคลิปนี้ก็สิมีแต่ส่ำนี้แหละทุกคนคือว่าเฮาสิลาไปแต่เท่านี้เลย ส่วนใครที่ติดตามเฮาจนจบก็ ขออกขอบใจเป็นอย่างยิ่งเนาะแบบว่าเป็นการสนับสนุนพวกน้องพวกน้องก็ดีใจสินะแบบว่าเห็นแต่เห็นยอดวิวคนหนึ่งก็โอ้โคตรดีใจเลยแบบว่าเป็นมือใหม่ทุกคน ใครที่มีความคิดเห็นแนวใดก็สามารถ
comment
สามารถ comment มาได้หรือว่าสามารถ comment พูดคุยกันมาได้เนาะหรือว่ายังพ่อน้องยังเป็นมือใหม่แล้วก็ ยังต้องได้ฮัก ยังต้องการความปรึกษาจากแบบว่าพวกที่มีประสบการณ์แบบว่าพอจุไอที่มีประสบการณ์ใช่ไหม
แม่นๆความแนะนำจากผู้ใหญ่
แม่นคำแนะนำจากผู้ใหญ่แบบว่า ยังบ่ฮู้แนวทางเลยว่า ยังบ่ฮู้แนวทางว่าต้องเฮ็ดแนวใดแนวใดสินะยังเป็นมือใหม่บ่บ่ค่อยฮู้ เกี่ยวกับด้านนี้ แบบว่าหาก็เริ่มถ่ายทำ ຮູ້ວິທີຕັດຕໍ່ຊີ້ນະ. ໂອເຄທຸກຄົນ ເຮົາກໍຊິຈາກລາໄປພຽງເທົ່าນີ້ເນາະ.
โอเค
ໃຜທີ່ຕິດຕາມຮັບຊົມກໍຢ່າລືມກົດໄລກົດ share ເພື່ອເປັນກຳລັงใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไป ส่วนคลิปใดให้เฮ็ดคลิปแบบใดก็สามารถ comment มาได้ โอเคทุกคน บ๊ายบาย
โอเค บ๊ายบาย
บ๊ายบาย.